ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ มาพบมาพ้อกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ มื้อนี้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้มาป่าเนาะครับเนาะ ได้มาป่ากะมาเห็นฮูเม่นใหญ่ครับท่านผู้ชม ก็คิดว่าน่าจะใหญ่คักครับหม่องนี้ ครับ กะช่างบ้านนอกออกหาเลาะบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วเนาะครับเนาะ กะคลิปนี้ผมจะพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ จะพามาดูรูเม่นกับรอยเม่นเนาะครับเนาะ คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 10 กิโลนะครับเนาะ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างบ้านนอกนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับ กะเริ่มเข้างานกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ป๊าด เบิ่งฮูเม่นครับ นี่ครับท่านผู้ชม ฮูเม่นเนาะครับเนาะ ฮูใหญ่ๆเลยครับเนี่ย นี่ครับทาง นี่นะครับ หม่องนี้ก็จะมีอีกฮูหนึ่งเนาะครับเนาะ ถ้าพุ้นอีกฮูหนึ่งครับ ถ้าพี้อีกฮูหนึ่งเนาะครับเนาะ ถ้าพุ้นอีกสองฮูครับ ครับเบิ่ง ครับเบิ่งทางเม่นเนาะครับเนาะ อุ้ย ออดหลอดเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะ เบิ่งฮอยมันครับท่านผู้ชม นี่ครับหลักฐานนะครับ นี่หลักฐาน ไม่รู้ว่าใหญ่ไม่ใหญ่นะครับเนาะ ทางออดหลอดเลยครับท่านผู้ชม คันฮูใหญ่ขนาดนี้ครับ เท่ากับถังสีเล็กเนาะครับเนาะ ประมาณถังสีเล็กครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับเนาะ ครับ นี่ท่านผู้ชมเบิ่ง ยังเห็นหลักฐานเลยครับเนี่ย นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับหลักฐานเนาะครับเนาะ คิดว่าน่าจะใหญ่ครับ ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งอีกหลายๆ ฮูนะครับเนาะ ครับ นี่อีกฮูหนึ่งเนาะครับเนาะ อีกรูหนึ่ง ทางหลัง นี่ครับ ทางหลังก็จะมีอีกสองฮูเนาะครับเนาะ อย่างเบี้ยครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ ผมบ่แน่ใจว่ามันสิอยู่จักโตเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม บัดนี้แยกสองฮูนะครับเนาะ แยกสองฮู นี่ครับ ฮอยกินครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ฮอยกินหลายมื้อแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นยอดสากเหล็กครับ ครับ เบิ่งทางมันท่านผู้ชม โอ้ ออดหลอดเลยครับ นี่นะครับทาง โอ้ย อย่างงามเลยครับ ย่างไปนี่นะครับเนาะ อันนี้ฮอยกินครับ นี่ครับ โอ้ย ทางออดหลอดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ ทางอย่างงามนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะ ครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกฮูหนึ่งเนาะครับ เนี่ย จะมีอีกรูหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะ ทางเขาจะไปอย่างนั้นนะครับ ครับท่านผู้ชม กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ผมพามาเบิ่งฮูเม่นครับ <laughs> ฮูเม่นใหญ่เนาะครับเนาะ รูเม่นใหญ่ครับ ครับ กะสัตว์พวกนี้จะเป็นสัตว์ตระกูลหนูเนาะครับเนาะ ตระกูลหนูหากินตอนกลางคืนครับ คันว่า กลางวันเงียบสงัด หรือไม่มีอะไรรบกวนเนาะครับเนาะ เขาก็ออกหากินกลางวันเหมือนกันครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาฮูเม่นกับทางเม่น แล้วก็หลักฐานเล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ สัตว์พวกนี้จะกินเป็นฮากไม้เนาะครับเนาะ ฮากไม้ ยอดไม้ครับ ก็ผมบ่แน่ใจว่ามันจะอยู่สักกี่ตัวเนาะครับเนาะ ก็ฮูมันหลายอยู่ครับ น่าจะมีลูกมีเต้ามันอยู่ครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็เอามาฝากชมเล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ เล็กๆ น้อยๆ ก็นานๆ ได้เข้าป่ามาเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ ชอบบ่ชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับผม พบกันคลิปหน้าครับ อุ้ย ฮูอย่างใหญ่นะครับท่านผู้ชม ประมาณ 10 กว่าโลได้ครับ